สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ช่องของเราขอนำเสนอ ความคิดเห็นและก็คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก หลังจากที่สาวไทยได้แข่งขันกับเจ้าภาพอย่างตุรกี และพ่ายให้กับเจ้าภาพไป 3-1 นั้น หลังจากจบการแข่งขันลง แฟนๆทั่วโลกต่างแห่คอมเมนต์ชื่นชมสาวไทย ที่เล่นอย่างมีความสุขและน่าทึ่ง จะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปติดตามกันเลยครับสำหรับความคิดเห็นแรก ยินดีด้วยไทยแลนด์สำหรับเกมสุดอัศจรรย์นี้ ประเทศบราซิลที่หลงใหลในกีฬาวอลเลย์บอล ขอชื่นชม รักและเชียร์คุณ เรายอมรับประเทศไทยเป็นตัวเลือกที่สองของเราอย่างแท้จริง ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง และขอแสดงความยินดีกับตุรกี ชาวบราซิลก็เคารพคุณเช่นกัน ฉันต้องการเน้นที่ที่น่าทึ่งที่เคารพของเอดา ผู้หญิงเราปรบมือเมื่อเธอขอโทษ ท่าทางแบบนี้เหลือเชื่อ ความคิดเห็นต่อมา ยินดีด้วยตุรกี พวกเราชาวบราซิล เสียใจที่ไทยแพ้ แต่ที่สำคัญคือสู้จนจบ หวังว่าจะได้พบคุณ เราอยากกอดคุณจากบราซิล อยากกอดชาวไทยและชาวเติร์กความคิดเห็นต่อมาพูดถึงประเทศไทย พวกเราชาวบราซิลมีความรักที่ดีต่อทีมของพวกเขาสำหรับความเบาของจิตวิญญาณที่พวกเขาเล่นสำหรับความอ่อนน้อมถ่อมตน ทักษะและความสามารถพิเศษของพวกเขา เราพบกันใหม่สู้ต่อไป จากใจให้ตุรกี ยินดีด้วยที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะเอาชนะอิตาลีได้ แล้วเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยมีเงื่อนไขทั้งหมดที่จะเอาชนะตุรกีได้ พวกเขามาไกล และด้วยการฝึกฝนมากมายและมีโค้ชที่ดี สาวๆเหล่านี้จะไปได้ไกลกว่านั้น ไปดูความคิดเห็นต่อมาพูดถึงอัจฉราพร อัจฉราพรคงยศมีความสำคัญมากในนัดนี้ เนื่องจากเธอเป็นผู้เล่นหลักของประเทศไทย เธอพยายามโจมตีถึง 44 ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในทีมของเธอ และเธอเป็นตัวเลือกหลักในการโจมตี เธอยังเล่นได้ดีในเกมรับ และฉันชอบวิธีเล่นของเธอ ทั้งในด้านเกมรุกและเกมรับ ดูว่าเธอเล่นตั้งรับมากแค่ไหน เพื่อให้ประเทศไทยอยู่รอด และพยายามเปิดโอกาสทำประตูให้มากขึ้น การป้องกันเกมรับของเธอนั้นแข็งแกร่งมาก แต่เธอเป็นนักตีหัวเสา เนื่องจากภาระของอัจฉราพรค่อนข้างหนัก เธอจึงแสดงอาการอ่อนล้าในช่วงท้ายเกม คุณสามารถบอกได้ชัดเจนว่าเธอเหนื่อยเมื่อต้องเคลื่อนไหวและกระโดด และคุณภาพของเกมบุกของเธอนั้นไม่ดีเท่าเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเริ่มเกม แต่ฉันก็ภูมิใจในตัวเธอ ที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อนำทีมชาติไทยของเธอ ขอให้เธอโชคดีในอนาคต ความคิดเห็นต่อไปจากชาวฟิลิปปินส์ เป็นการต่อสู้ที่น่ายกย่องของประเทศไทย นี่เป็นฤดูกาล VNL ที่ดีที่สุดสำหรับทีมไทยอย่างแท้จริง การได้เป็นส่วนหนึ่งของ 8 อันดับแรก เป็นความสำเร็จและการปรับปรุงครั้งใหม่ พวกเขาทำดีที่สุดแล้ว แต่ตุรกีเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก ยินดีกับทั้งสองทีม และขอให้ตุรกีโชคดีในนัดรองชนะเลิศกับอิตาลี จากแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์ และสำหรับความคิดเห็นต่อไป มีคนกดไลค์มากที่สุด ความคิดเห็นนั้นก็คือ ประเทศไทย คุณได้ชัยชนะที่สวยงามมามากมายแล้ว เราต้องการคุณไปในโอลิมปิกครั้งต่อไป เป็นความคิดเห็นที่ได้รับการกดไลค์มากที่สุด ในคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติ น่าทึ่งจริงๆ สำหรับความคิดเห็นต่อไป ฉันภูมิใจในทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นอย่างมาก พวกเขาเข้าสู้เกมนี้ในฐานะทีมรอง แต่พวกเขาไม่ได้เล่นเหมือนใคร น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเข้าใจภาษาตุรกีได้ พวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่ามาก ขอบคุณผู้หญิงของเราสำหรับการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมนี้ ขอให้โชคดีกับทีมตุรกี ความคิดเห็นต่อไป ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย คุณสู้จนจบ ยิ้มและเล่นอย่างมีความสุขเสมอ ผมในฐานะแฟนวอลเลย์บอลภูมิใจในตัวคุณมาก และผมคิดว่าแฟนไทยก็ภูมิใจเช่นกัน หวังว่าจะได้เห็นคุณที่ชิงแชมป์โลกแบบแข็งแกร่งขึ้นจากแฟนชาวบราซิล ความคิดเห็นต่อมายินดีด้วยทั้งสองทีม แมตช์นี้ยอดเยี่ยมและเกมรับของไทยก็เหลือเชื่อจริงๆ เรารักคุณประเทศไทยจากแฟนคลับตุรกี สำหรับความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่าไทยเพิ่มสีสันให้กับการแข่งขันด้วยพลังและความสุขของพวกเขา พวกเขายังแสดงให้เห็นว่า เขาจะเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากสำหรับทัวร์นาเมนต์อื่นๆ ยินดีด้วยสำหรับความคิดเห็นต่อมาก็แสดงความรู้สึกตื่นเต้น แมตช์เด็ดวันนี้ไทยกับตุรกี ทั้งคู่ดูแข็งแกร่งและมีสมาธิมาก มีความสุขมากที่ตุรกีชนะ แฟนๆชาวตุรกีเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่สุด ทุกที่อื่นใน VNL มีสนามกีฬาที่ค่อนข้างว่างเปล่า แต่มันถูกบรรจุในอังคาราแบบเต็มสนาม ตอนนี้เน้นเกมที่อิตาลีแล้ว ในความคิดเห็นต่อมา ไม่ได้เลวร้ายเกินไปสำหรับประเทศไทย จากทีมรองและมาเป็น 8 ทีมสุดท้ายในทัวร์นาเมนต์นี้ ฉันภูมิใจในตัวพวกคุณมาก และหวังว่าจะได้พบพวกคุณในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สู้ต่อไป ทุกสิ่งที่คุณต้องการจะมาหาคุณในเวลาที่เหมาะสม สู้ต่อไปนะไทยแลนด์สำหรับความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวตุรกี เข้าใจที่มีเสียงวิจารณ์บ้าง แต่การเชียร์เป็นเรื่องปกติ และเป็นประเทศเจ้าบ้านด้วย คุณคาดหวังอะไรจากกองเชียร์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้สนับสนุนมีปฏิกิริยาในลักษณะนี้ มันเกิดขึ้นเสมอ และยังเป็นรอบชิงชนะเลิศอีกด้วย ไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้ชมตื่นเต้นและคาดหวังในชัยชนะ พวกเขาไม่ได้สาปแช่ง หรือไม่ได้ทำท่าทีไม่ดีเลย อย่างไรก็ตาม มันเป็นแมตช์ที่ดีและผู้เล่นไทยก็น่ารักและเล่นดีด้วย ขอให้ทีมมีอนาคตที่สดใสต่อไป นี่ก็เป็นเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลตุรกี ที่เข้ามาคอมเมนต์และก็ให้กำลังใจ และบอกถึงเหตุผลที่ แข่งและมีเสียงโห่ร้องแบบนั้นนะครับ มาดูความคิดเห็นของชาวตุรกีคนต่อไป ได้แสดงความคิดเห็นว่า ฉันไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนสนับสนุนประเทศไทย เพราะพวกเขามีพลังที่ดีมาก และเราจะได้เห็นพวกเขาในทางที่ดีขึ้น หวังว่าประเทศไทยจะไม่เศร้า ถ้าเราแพ้เรายินดีที่จะเข้าใจมันได้ เราสนุกกับแมตช์นี้มาก และรักทีมไทยมาก กลับมาอังคาราอีกครั้ง รักนะประเทศไทย เรามาดูความคิดเห็นต่อไปนะครับ ทั้งสองทีมทำได้ดี แต่ทีมที่ดีกว่าชนะแน่นอน เจ้าบ้านจะสนับสนุนทีมของพวกเขา ไม่มีอะไรหยาบคายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยินดีด้วยไทยแลนด์และตุรกี สำหรับความคิดเห็นต่อไปได้แสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทยไม่เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดได้ แต่ผมคิดว่าทีมไทยคือทีมที่มีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุด รอยยิ้มของพวกเขาทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายเมื่อดูการแข่งขัน และฉันคิดว่านี่คือความหมายที่แท้จริงของกีฬา ซึ่งทำให้คนรู้สึกมีความสุข และเชื่อมโยงกัน ฉันหวังว่าทีมไทยจะสำรวจพลังของตัวเองมากขึ้น และก็พัฒนาในอนาคต รักเธอมากนะประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป ยินดีด้วยตุรกีเป็นทีมที่ดีจริงๆแต่ผมเห็นว่าโค้ชของตุรกีไม่ประทับใจกับผลงานของผู้เล่นบางคน ผู้เล่นตุรกีจำเป็นต้องใช้พลังงานกับอิตาลีจริงๆในทางกลับกันสาวไทยเล่นได้ดีมาก ถ้าขาดทีมนี้ผมว่าสาวไทยต้องการบอลกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของประเทศไทยและการป้องกันทีมที่ดีอย่างปฏิเสธไม่ได้ ในแง่ของทีมเจ้าบ้านแม้ว่าฉันรู้ว่าตุรกีจะสนับสนุนทีมของพวกเขาแต่ฉันไม่มีความสุขเมื่อตุรกีมักจะโห่ผู้เล่นไทยฉันหวังว่าพวกเขาจะเรียนรู้จากชาวญี่ปุ่นที่สนับสนุนทั้งสองทีมที่เล่นเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร ช่วยบอกกันบ้าง นี่คือความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลนะครับมาดูความคิดเห็นต่อไป ในตอนต้นของการแข่งขันฉันหวังว่าเราจะสามารถจับคู่กับประเทศไทยและมักเกิดขึ้นได้ ช่างเป็นคู่ที่ต่อสู้ที่น่ารักจริงๆเขาว่ากันว่าเป็นทีมรองแต่วิธีการเล่นยังประทับใจผมอยู่ ผู้เล่นที่ดีจริงๆมักจะมีอารมณ์เชิงบวกแบบนี้ นี่คือทีมที่เป็นมืออาชีพมาดูความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้กันมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมทีมตุรกีมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งและก็มีบล็อกเกอร์ที่สูง ทีมไทยเล่นแท็กติกและรักษาทัศนคติที่ดีภายใต้แรงกดดันและฉันก็แน่ใจว่าผู้เล่นชาวตุรกีก็อยู่ภายใต้แรงกดดันเช่นกันดังนั้นพวกเขาจึงทำข้อผิดพลาดตั้งแต่พวกเขาเป็นทีมเจ้าภาพ ปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟนวอลเลย์บอลตุรกีโห่ดังทุกครั้งที่ไทยส่งลูกบอลไป ไม่แน่ใจว่าทำทุกแมตช์หรือไม่ขอบคุณทีมไทยที่นำสีสันและอรรถรสในการชมมาสู่ทัวร์นาเมนต์นี้การมีพวกคุณทำให้วอลเลย์บอลดูสนุกมากยิ่งขึ้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ นี่ก็คือความคิดเห็นที่เรารวบรวมมาให้ท่านได้รับชม เป็นความคิดเห็นที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกแห่ชื่นชมสาวไทย สำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ